สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy S10 ครับ นี่ก็รุ่นนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเอาแบตเตอรี่ของ Dissing นะครับ มาเปลี่ยนใส่โทรศัพท์เครื่องนี้ครับ แบตเตอรี่ของ Dissing เนี่ยเราก็สามารถมั่นใจได้เลยเนาะ เพราะว่าเขามีประกันให้เราเนี่ยถึง 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็รองรับมาตรฐานมอกนะครับ นี่ครับ ใครที่อยากเปลี่ยนเนาะก็ลองหาเอามาเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนในกล่องเขาเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะมีแค่ตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีกาวให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะฝาหลังออกก่อนนะครับ โดยผมจะใช้ตัวไดร์ร้อนนะครับ แบบนี้นะครับ มาเป่าให้ตรงข้างหลังเนี่ย ตรงขอบด้านหลังเนี่ยมันร้อนนะครับ แล้วมันก็จะสามารถแกะตัวฝาหลังออกได้เนาะ หรือว่าถ้าใครไม่มีไดร์ร้อนนะครับ ก็ลองหาพลาสติกที่มันบางๆนะครับ ต้องบางกว่านี้อีกนะครับ คือมันถึงจะเอามาแกะงัดเอาตัวฝาหลังขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีไดร์ร้อนเนี่ยก็จะดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเป่าไดร์ร้อนใส่กันเลยครับ นี่ครับ ก็เริ่มอุ่นละ ก็ลองเอาตัวพลาสติกบางๆแบบนี้มาลองงัดมันขึ้นเลยครับ โอเค นี่ก็สอดเข้ามาได้ละนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ เข้ามาแล้วก็ค่อยๆลูดขึ้น นี่ครับ ตรงนี้ก็อย่าทำแรงนะครับ เดี๋ยวมันแตกเนาะ นี่ครับก็หลุดแล้วนะครับ มันก็จะมีคราบกาวเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดด้วยนะครับ พวกคราบกาวต่างๆเนาะที่มันติดอยู่ตรงขอบนะครับของฝาหลัง แล้วก็ตรงขอบของเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแบตออกก่อน ค่อยมาทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาไขควงเนาะมาขันนะครับ มาขันน็อตฝาครอบบอร์ดพวกเนี้ยออกเลยนะครับ เพราะเราต้องแกะตัวฝาครอบตรงนี้ออกนะครับ เราถึงจะแกะแบตเตอรี่ออกได้นะครับ พวกน็อตต่างๆก็เรียงไว้เหมือนเดิมนะครับ ตอนใส่เนี่ยมันจะได้ใส่ได้ง่าย ๆนะครับ นี่ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็มาแกะตัวฝาครอบออกเลยนะครับ เดี๋ยว น่าจะต้องแกะจาก ตรงไหนอ่ะ นี่จะได้เลย โอเคครับ นี่คือฝาครอบของมันเนาะ เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับของเขานะครับ แล้วก็มาแกะสายแพออกนะครับ นี่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยวิธีแกะก็ไม่ยากนะครับ เราก็จะใช้ตัวน้ำยาละลายกาวเหมือนเดิมครับ นี่แบบนี้นะครับ น้ำยาละลายกาวเนาะ มาฉีดใส่ตัวแผ่นพลาสติกแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆแซะมันออกนะครับ โอเคครับ มาทำเลยครับ ออกมาแล้วนะครับ ออกค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับตัวนี้คืองัดเข้าไปแล้วก็แบบดันออกก็คือออกเลยครับ ออกค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาแบตตัวใหม่เนี่ยมาเปลี่ยนใส่นะครับ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ก็ให้เราทำการเช็คตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ วิธีเช็คก็ไม่ยากครับ เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาแบบประกอบใส่นะครับ นี่แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยมาประกอบใส่แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ พอเรามั่นใจได้ละว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เราก็เอามาประกอบกลับคืนได้เลยครับ นี่ก็คือวิธีการเช็คตัวแบตเตอรี่นะครับ เผื่อมันมีปัญหานะครับ เราจะได้แบบเอาไปส่งเคลมอะไรทันนะครับ อันนี้ก็ระวังด้วยนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ของผมเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำความสะอาดตัวฝาหลังนะครับ นี่จะเห็นว่ามันจะมีแบบเศษคราบกาวนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ พวกคราบกาวพวกนี้ผมจะเอาออกให้หมดเลยนะครับคราบกาวตรงนี้พอผมมาประกอบใหม่เนาะเราจะต้องแบบทากาวใหม่เข้าไปด้วยนะครับ มันจะได้แบบไม่เป็นตอมาดันตัวฝาหลังนะครับ มันจะได้ติดแนบชิดสนิทนะครับ เพราะว่าเราเอากาวใหม่ใส่เข้าไปเนาะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเลยนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับคราบกาวออกไปหมดแล้วนะครับ ผมดึงออกหมดเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่แล้วนะครับ ตรงตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่มีกาวอะไรมาแปะเยอะนะครับ ก็ดีเลยนะครับ คือถือว่าเปลี่ยนง่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้ ไม่รู้ว่าเครื่องอื่นจะเป็นเหมือนของผมไหมนะครับ แต่ว่าเครื่องของผมเนี่ยมันทำความสะอาดค่อนข้างง่ายครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วผมก็จะติดกาวตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็จะเป็นซีลก้อนนี้นะครับ เอามาไว้ติดเนาะผมก็คิดว่ามันน่าจะติดแบบนี้แหละ มันจะมี2ชั้นแล้วก็จะเอาอีกชั้นหนึ่งออกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนเหนียวๆเนาะ ก็จะติดกับตัวเครื่องได้นะครับ อันนี้เราก็เหลือไว้เผื่อที่เราจะดึงแบตออกในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งหน้านะครับ ดูดีนะครับ ก็ติดลงไปให้ตรงนะครับ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะเหลือติ่งตรงนี้ไว้นะครับ โอเค เราติดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเสียบตัวสายแพรเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ประกอบกลับคืนครับ นี่ก็ประกอบตัวฝาครอบนะครับ ฝาครอบตัวเมนบอร์ดเนี่ยกลับคืนเลย นี่ครับ แล้วก็ขันน็อตกลับคืนเลยนะครับ ขันน็อตเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทากาวครับ เราก็จะเอากาวเนี่ยมาทาตรงขอบของตัวเครื่องนะครับ เนี่ยพวกขอบตรงเนี้ยพวกสีเทาๆเนี่ยครับ ทาไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะครับ ทาแบบนิดเดียวมันก็ติดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทากาวกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับทากาวก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ต่อไปก็เอามาประกบเลยนะครับเอาตัวฝาหลังตัวนี้นะครับ มาแปะลงไปเลยนี่ สุดท้ายก็เอาหนังยางนะครับนี่ หนังยางตัวนี้มารัดไว้ครับรัดไว้ให้มันแน่นเนาะจนกว่ากาวมันจะแห้งนะครับหรือว่าประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครับรัดไว้แบบนี้เลย โอเคครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Samsung Galaxy S10 ครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องของผมนะครับ ทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีคอนเทนต์ดีๆอะไร ผมก็จะลงให้เพื่อนๆดูตลอดเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ